ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่ผมคุณดั้มซิ่งครับ คลิปนี้เดี๋ยวลองติดตามไปครับ ว่าไปลงถึงไหนครับ ไปงานแปลงใหม่ครับ อยู่แถวน้ำควาย น้ำควาย เขาเรียกน้ำควายครับ แต่ไม่ใช่น้ำผมนะครับ ไม่ใช่น้ำผม น้ำควาย แต่ว่าเอากวนตาเท้าไปเลยวะ เอาลงคนใหญ่ๆ ไปเลย รถไถตายแล้ว ตายดีเลยรถไถ ก็กวนตาเท้า เดี๋ยวแหละ มาตักกันนี้ก่อน ป่านนี้โจ้ได้ดันไปรอแล้วครับ ไปรอเปิดตี 9 ตี 10 แล้ว เนี่ยเราพอได้เริ่มตัก วิ่งสองคันครับ วิ่งสองคัน ช่วงนี้ฝาแดงก็ต้องง่ายๆ ไปสักนิดเลยครับ <coughs> ถ้าไม่ได้ไปแปลงใหญ่กันก็คงไม่ค่อยได้เห็นเลยครับฝาแดง เพราะเป็นงานเก็บ งานเก็บจาวิท จาวิทคือว่าผมต้องวิ่งกับหลวง มาได้คนนี้คนอุ้ยกัน แต่หนูก็เริ่มวิ่งแล้วนี่ แต่ว่าเราไม่ได้ไปทีครับ ว่าเก็บงานนี้ก่อน เขาเริ่มวิ่งแล้วกัน แต่หนูก็ หน้าผานู่นนะไม่ต้องเข้าครับ เพราะว่ามันนี่เล่นอยู่ เข้าไปละล่าไม่ได้ เวลามันลงเอาไม่ทัน อันตรายในหน้าผาตรงนู้น อันตรายจริงครับ มันต้องรอให้มันฝนตกให้นี่จะไม่ตกให้หนักๆ เลยครับ ตัวน้ำจะเลื่อนลงมาไกลหน้าผาตรงนั้น ถ้าปะนี้อันเข้ายากครับ อันตรายมากดู ต้องให้อาจารย์ที่มาแต่ปะนี้ งานอยู่หนำควายนะครับ จำไว้กันว่าอยู่หนำควาย หน้างานใหม่กัน ไม่ใช่หนำผม มันส่วนใหญ่แต่แหลงหนำผมแล้ว ไม่ใช่ หนำควายครับ หนำควาย <laughs> ถ้าเลี้ยวซ้ายไปสุขาภิบาล เลี้ยวขวาออกหนำควาย ผมว่าลมพัดแรงแบบนี้น่าว่าจะแล้งเลย น่าว่าเป็นไปได้ว่าน่าจะแล้ง แลลมนะนู่น แลยอดยางนู่นนะนู่น ลมพัดแรงตรงนี้ครับ นู่น แลนู่น นู่น นู่น เห็นไหม มันพัดแรงนะครับ วู้วู้วู้เลยลมตรงนี้ ถ้าเป็นไปได้น่าจะแล้งเลย แต่นี่อันตอนแรกสูญเลย เดือนนี้ไม่โทรมาที ตอนแรกเงียบเลยอะ ตอนแรก เดือนนี้ ไม่แน่อาจจะพายุเข้าครับ ซึ่งก็เรือเขาเข้ามาไม่ได้ เรือเข้าฝั่งไม่ได้ก็เป็นไปได้ครับ ว่าช่วงนี้พายุเพเข้า เห็นนะ ที่มันว่าได้กองไว้เต็มไปแล้วนี่ เดี๋ยวรอติดตามเลยครับว่าเราไปลงถึงไหนของหนำควาย ใส่โอชาครับ ใส่โอชา น้ำเขียวหรอยนะ ใส่โอชานะจ๊ะ ไม่ได้ใส่โค้กครับ ใส่โอชา แต่ถ้าใส่โค้กไปกันนั้นกินหรอยวันนี้เลย มันไม่เขินๆ ต้องต้มโค้กละกิดกัน อันนี้ยับเขินๆ ครับ ขมๆ ขมมากอันนี้ เดี๋ยวหอมๆ กับโอชา แต่ถ้ามายันไหม โอ้ จิบเดียวรู้เรื่อง โอ้ย ไปครับ ไปกันล็อกแพ ไปใจที่โคล็อกแพ ตรงนี้ <laughs> ไม่บายใจพรือได้ ได้ถ่ายคลิป ได้ช็อตเด็ดไม่ทุกวันก็หลบเพ <laughs> แต่ว่าอะไรย่า นิดเดียวจนว่า เหลือเชื่อเลยแหละว่า ถ้าว่า แหละว่าถ้าเราปลื้มใจนะ คือถ้าผมไม่ลงไปถ่ายคลิปนะ ลูกพี่ร่วงแน่แหละว่า หลุมลึกถึงนั้น เดือดินนั้นมันทรุดลงไปแล้ว ดินถึงนั้นทรุดลงไปแล้วแหละว่า ซึ่งเราอันไม่ได้ลงไปเลย แต่ซึ่งก็ค่อยถอยเข้าเลยเนี่ย ไม่ใช่ได้เลย แต่ผมไม่ลงไปถ่ายคลิปดีกว่า ไอ้ยา เข้าได้ครับ เข้าได้ ไปถึงเข้าไม่ได้ แต่หมายความถ้าว่าดินเข้าไปนะ ผมบอกได้เลย ไม่รู้ว่าไปเล่นอยู่ตรงไหน ถ้าไม่เล่นตรงนั้นก็ข้างในเล่นเหม็น ดินมันบวมน้ำไปของ แต่ลมแต่ดู แต่ถ้าว่าผมเข้าก่อนเลยว่ามีสิทธิ์ร่วง แต่ผมเข้าก่อน อันขนาดตอนเข้าอย่างยี่ เข้าอย่างยี่ ยี่ถอยยี่เข้าไปสองสามหนเลยนะ ไม่พ้น ไอ้ยา นี่แปลงนี้ไม่รู้อย่างไรแล้ว ถึงเขาเลยว่าเจ้าของ <laughs> เขาให้เข้าดิ่งเดียว ผมบอกผมไม่เข้า แต่ว่าผมบอกผมไม่เข้า ว่าที่ออกข้างเตะข้างนอกกันได้ไหมก็คนก็เราได้คนละ ผมบอกไม่รู้ แต่ผมไม่เข้า แต่ว่าผมเข้าไม่ได้กันแบบนั้นนะ โอ้ อย่าให้ติดควนเลยลูกพี่ ตรงเต้ดู ตาย ตรงไอ้เต้ติดควน โอ้โห อย่างไรได้จับลูกเลยของกุ้ง โอ้ เกียร์จ้ามืดไม่ไหว แต่จับร่อง ลูกพี่ก็ติดควน <laughs> ของผมตรงนี้เกียร์ 7 คน เรียกว่าถ้าตามเจ้าของสวนเนี่ย บันเทิงเลย นายกไม่กู้ไว้เรา เดี๋ยวผมพาไปแลทางไปหนำควายครับ ว่าไปทางไหน ก็ตั้งชื่อหนำควายวะ <laughs> ชื่อเยอะแยะ แสดงว่าแต่นี่แต่ก่อนต้องมีควายมาก โอ้ ลูกพี่ติดควันเลยแล้วดู ไปได้วัดตรงไหนที่ติดควัน โอ้ ควันม้วนเลยดู ขึ้นควัน ติดควันเลยแล้ว ลูกพี่ติดควันเลยแล้ว แกถึงเลยแล้ว เราแกถึงโบงเลยแล้ว แกถึงแล้ว แกถึงแล้ว แต่เรียกว่าติดควันรถ ถ้าควันม้วนขึ้นมาแล้ว <laughs> ก่อนแกมาขับของผมเลย เดี๋ยวผมกล้าแกว่าคันนี้ขับหรอยรถ วิ่งหรอย ทำงานหรอย อึดหรอยกันรถ คันของผมนี่ แรงอึดแรงไรอึดหรอย ที่จมคือไม่กล้าจมรถมากัน มันอึดขึ้น หลังเดินก็วิ่งดีของผมมัน แต่ส่วนมากจะไปเรื่อยๆ ไม่กล้าเหยียบแต่เลย ถ้าไม่แขบจริงๆ จะไม่กล้าเหยียบครับ ไปคลาน ไปต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเลย ตามใจก็อีแรงครับ แรงเลย จะไปเรื่อยๆ ส่วนมาก แต่ถ้าว่าวิ่งเอาจริงๆ กันผมบอกให้เตือนทางกันไว้ ไอ้เราร่องหกก็ร่องหกเลยลูกเอ้ย แต่ว่าของผมมันมา ถ้าว่าควันหนัก ควันใหญ่ๆ ควันสูงๆ จะนะ จะยาว มันขี้ติดของผม เกียร์ 8 ไม่พ้น มันขี้ติดควันกันของผม มันบอกว่า ผมบอกควันนั้นมันติด ถ้าควันมันแต่เนียนไม่ไกลหรือ มันควันขึ้นบ่อผู้พัดนี่คือ เกียร์ 8 อึดไม่ไป ใจซิ่งมาพรือครับ ใจเหยียบมาพรือคือต้องรับเจ็ด เกียร์ 8 ไม่พ้น มันจะไปเหม็ดช่วงปลาย เพราะควันมันยาวเกินนั้น ถ้าควนสั้นๆ ไม่ใช่ปัญหาครับผม เพราะว่าควนหยับยาวเราอิดนี่มันสัก 700 เมตร 800 เมตรนี่คือแน่นอนแล้ว สับเจ็ดแน่ แต่ของฝาแดงหรอยของผมเลย ของฝาแดงก็วิ่งกันนั้น วิ่งหรอยของมัน แต่ว่าเนี่ยไปแต่นวลๆ นั้น ใจอึดปน อึดไม่ไป แต่ว่าหลังเดินวิ่งหรอย เอามันขึ้นควนขึ้นได้ เหมือนไปมัน 207 เลยนี่ ไม่ต้องสับเกียร์ เกียร์ 8 ปนเม็ด แต่พอไปได้ลำบากนี่คือ สู้ของผมไม่ได้ครับ ของฝาแดง ได้วันละรอตัวเลยได้ฝาแดง ตอนนี้มันไปวิ่งอยู่แปลงนู้น แปลงของพี่ตาแดงของที่ท่าจีนเนาะ โอ้ รถไถแทรกเตอร์โอมนี่หว่า ไปประไหนเนาะ นี่ของแทรกเตอร์โอมเลยคันนี้ คูโบต้าสีน้ำเงินยังคันเดียวในตรัง <laughs> ไม่เหมือนใคร <coughs> เจ้าของเราไปไหนเนาะ เจ้าของไม่รู้ไปถ่ายคลิปไปไหนระวังนี้ เลี้ยวขวาทางนี้ครับ เลี้ยวขวาทางนี้ เลี้ยวขวาทางนี้ เครื่องไม่เทอร์โบนี่ มันแรงหรอยครับ รถนั้นก็แรงใต้นะ แรงหรอย อึดหรอย แต่ว่าอันเลยนะ ปูนี่ ปูเม็ดมันวัน ไอ้เครื่องไม่เทอร์โบนี่ โตแต่ยังเทอร์โบไม่ได้ เทอร์โบมันเงียบ เราแหลงโทรศัพท์แหลงได้มันรู้ฟังอยู่ แต่พอไอ้เครื่องไม่เทอร์โบนี่แหลงโทรศัพท์ไม่ค่อยรู้ฟัง มันจึงบอกว่าทำท่อให้ดังแล้วเรียบร้อยเลย คือมันสะใจเลยแต่ไม่บ่ายโมงแต่ว่า นี่ผมรับโหลดร่ำนะครับ อันนี้รับโหลดร่ำนะ ดีตัวเกียร์อะไรเห็นไหม ไปหน้าแล้ว อ๋อ ลงไปได้เกียร์ได้ดู เร็วเร็วเร็ว เร็วไม่พ้น <laughs> เป็นเนินนิดนึงตรงนี้ เร็วเร็วเร็ว เร็วไม่พ้น ไอ้ตรวนปูเอฟนู่นนะว่า เจ้าติดหลารู้ตัวไหนมา เลี้ยวขวาครับ เลี้ยวซ้ายออกเทศบาลคลองเตง ก็อยากลูกค้าปีบาน เลี้ยวขวาไปหนองควาย นี่รอยก็ทำเดินไม่ได้นะตรงนี้นะ ไม่ค่อยได้มาตามนี้ อ๋อ อันนี้โยน แต่โจได้ดันโยน ลงตรงไหนวะ จะลงไปแล้ว ลงตรงไหน อย่าเลยนะ ได้ลงหน่อย ฮะ ลงหน่อย ตรงนี้เหรอ
เอาในนี้เลย
โอ้
เฮ้ย
ตำเดินเหรอ โอ้ น้อง
ว้าวไปดิ
มาพี่นะ
ไปดิ
ฮะ
นี่
อะไรแล้ว
เยี่ยมดูดิ
ฮะ
กูไม่พลาดนะ
โอ้เย่
โอ้อย่างนี้เลยนี่โจได้เลยว่ะเต้นน้ำนี้เลยเดี๋ยวผมฝากกันไปก่อน
เออ
เดี๋ยวจี้กองแต่นี้ตะกี้กัน
อืม
ว่านี่มัน ไม่
ตายห่าเลย
ไม่
เรืออันนี้หมดตึงกับเหล็กว่า อันนี้เด็กๆเหล็กว่าโดนนักว่า
ไม่ได้เลยวะ
เออ จ้าแล้วลงไปไม่ตั้นเรียบร้อยแล้วว่า
เฮ้ย
ไอ้หนูนี่
ไม่หลังข้าว
กูได้ช็อตเด็ดหลายยิงเลยว่า
แต่เราเลี้ยวหนู
โยวันนี้แหละแกง
เดี๋ยวดิ
ลงไหนลงมัน
เลี้ยวมาทางนู้นมาดิ
เอาเลยรถเลยรถ ตายเลยตายเลย ไม่เผลอไอ้นี่ ดินแกงอยู่ในนี้ เอาอินมาต้มเดี๋ยวต้องต้มไปหน้าอิน ไปเลยไปเลยเยี่ยมเลย เออมาหน้าไหมหน้าไหม หน้าไหมหน้าไหม รุนไปเลยตอนนั้นรุนไปเลย เออรุนไปเลย รุนไปเลย ได้ ได้ ได้ได้ได้ เออ ก้าวไปไหนได้กินไหม เตะทีเดียวไปเลย แต่เดี๋ยวต้องยี่ไม่หลาแล้วก็เตะกึ่งนึง เอาละจ้ายกคนกึ่งนึง ยกเลยยกเลย เออ ได้ ลงเลย ลงเลย อันลงเบรกอยู่ไหมดำ ลงเบรกอยู่ไหม ตอนตบดำลง มันไอ้นั่นไหม มันลงบุบเลยเหรอ โอ้ <laughs> ไปเลย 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 ไปลัง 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 ผ่อน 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 <coughs> ต้องเลี้ยวตัดไปนู่นนะวะ เลี้ยวแย่ไปนู่น ก็ทำเดินกับป่าปาม แต่ถึงนี้ครับ แต่เล็กว่า ครับ แต่ผ่านมา เออ เออ นู่น เบาๆ เบาๆ ไม่ได้ แต่ถ้าไม่หน้าก็ไม่เหลือผมแล้ว โอ้ย ทำเดินต้นปาล์มครับ ทางเข้าแคบอยู่ตะกี้อันนี้ แต่ว่าถอยตรงไปที่ต้นปาล์มมันนั่นเลย คือไม่แคบ แต่ว่าพอว่าเราจะถอยบิดไปตาซ้ายล่ะ ถอยแล้วมันจะบิดไปตาซ้าย คือมันปาให้แคบ มันเลี้ยวไม่ค่อยพ้นวันนี้ มันเลี้ยวไม่ค่อยพ้น อันเลยพอถอยแล้วมันจะตัดไปนั้น แต่ด้วยอันเนี้ย พอเลี้ยวแล้วก็ไปหน้า พาหัวมาถึงนี้ได้ครับ แล้วก็มันจะได้ถอยตรงเข้าไปในนี้ เก็บเตียวได้วะ แต่ถ้าดินยับแก้งอยู่ในนี้น้ำไม่ปลือ คนละเรื่องครับติดไปเลยว่าคนละเรื่องเลยกับตรงนี้ ปั๊มตัดได้อะไรรู้ซึ่งลื่นเนาะเวลาฝนตก ก้าวอยากเราไม่ปุ๋ยน เคยทำต้นปั๊มแต้ว ในตรังตัวบอกได้นะครับว่าตัวหมาผมได้ อ่านเตียวแต่ราคาจะเต็มครับ อ่านเตียวแต่อินจะเต็ม เราจะได้กลุ่มขาครับ แต่ว่าตั้งต้นแกล้งมันแต่นี้นะนี่แต่นี้ดินแกล้งไปนะ คือเราพร้อมจัดเต็มไหม เราไม่มีครับประมาณได้ไปรัวนึ่งนิดๆไม่มี รัวร่องขึ้นไป เดี๋ยว ใครสนใจทำต้นปั๊มก็ติดต่อมาเลยครับ เดี๋ยววันไหนก็ว่าไป <coughs> ได้ปบแม่ปวกเหรอ เจ๊
เนี่ยคุณเพชร
โอ้
ฟังเดียวไม่ต้อง
ใครสนใจทำต้นปั๊มกับเราติดต่อปิดสั่งมาเลยครับ อ่านเตียวแต่ ดินจะเต็มครับ อินนี่จัด แน่นอนเลยรังรัวร่องแน่นอนก็เราไม่มีรัวนึง รัวร่อง รัวร่องรัวร่องเรื่อยๆ อากาศเรียบร้อยจริงแต่ว่า เราจัดกล้องไปให้คุณภาพกับ โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายผมรอดีครับ